พี่เข้ามาในบ้านผมอ่ะ
อ้าวงั้นให้แล้วแล้วพี่หนู
เหตุการณ์หญิงคนดังกล่าวนะฮะสำหรับ
หนูคืนให้แล้วเนี่ยว่าพี่ขอร้อง
พี่เข้ามาในบ้านผมผมจะเอาเรื่องไง
เข้าไป
ไม่ใช่แล้วตังค์เนี่ยหนูคืนให้แล้วแล้วมันเกี่ยว
รื้อค้นภายในบ้าน
ไม่พี่เอามา
อะไรอ่ะ
ผู้เสียหายซึ่ง
พี่เข้ามาในบ้านผมอ่ะพี่ไปขโมยเปล่า
ไม่รู้เพราะ
กับตัง
อย่าอย่า
ว่าหนูคืนแล้วนี่ไง
ขณะที่กำลังเดินออกจากบ้าน
ก็หนูให้ตังค์
ไม่
ไป
แล้วเนี่ย
เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาว่าให้พี่เจ้าของเขาจะเอาเรื่อง
อ่ะ แล้ว หนูไม่รู้เรื่องหรอกถ้าพูดอย่างเงี้ย
อ้าวพี่เอามาให้คืนพี่ให้คืนทำไม
อ้าวแล้วเตือนนะอยากใช้ไหมอ่ะแล้วถืออยู่เนี่ยพี่คิดดูดิ
อ้าว พี่พี่ พี่เข้ามาพี่เอา
ก็หนูคืนแล้วแล้วเขาบอกหนูให้ ให้รออะไรให้ยืนรออะไรอ่ะ
พี่เอาเข้าพี่เข้าไปเอาขโมยเฉยนะพี่เข้าไปในบ้านขออนุญาตเขาหรือเปล่า
แล้วเขาให้หนูรอยืนรออะไรหนูรีบ
รีบแล้วแล้วไงพี่แล้วพี่เข้าไปเอาบ้านผมได้ไงถ้าพี่รีบอ่ะ จับไปรับน้องวิมาก็ได้เออถ้าเขาไม่เข้าไปก็เอาตำรวจเองเงี้ย
หนูก็รีบไปเหมือนกัน
พี่จะรีบก็เรื่องของพี่แต่พี่ไม่มีสิทธิ์เข้าบ้านคนอื่นเข้าไปเข้าใจเปล่า
ไม่มีสิทธิ์มาสอนหรอก
เออแล้วยังไงแล้วพี่แล้วมีมีสิทธิ์เข้าบ้านผมมา
พูดไปเถอะใครเขาไม่มีหรอกฟังหรอก
เออไม่มีใครฟังเดี๋ยวก็รู้พี่
ไม่มีสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่นี่
เดี๋ยวรอตำรวจมาเดี๋ยวง่ายกว่าเนาะ ผมไม่ได้มีสิทธิ์มาสอนแต่พี่ผมผมพี่เข้ามาบ้านผมเปล่า ผมไม่ได้สอนนะนะผมจะเอาเรื่องไงพี่เข้าบ้านผม
แล้วไม่มีสิทธิ์มาถามด้วยไม่ได้เป็นอะไรกันนี่
ก่อนแล้วก็แล้วผมก็ไม่ได้เป็นอะไรอยู่แล้วแล้วพี่เข้ามาบ้านผมได้ไง
เออแล้วพี่เข้ามา อ่าแล้วมาถามเรื่องอะไรไม่ได้เป็นอะไรกันนี่นี่ไงตังค์เอาไปดิ
อ้าว
ยังถืออยู่ในมือเลยยังมาถามอีก
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเขาแล้วกัน
ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่นี่
เออก็เรื่องของคุณนะ เข้ามาในบ้านผมนะครับเนี่ย แล้วก็มาบอกว่านี่เอาตังไปแล้วก็ตังมายื่นผมบอกว่าจะไม่บอกว่าจะให้ปล่อยเอาไม่เอาเรื่องโอ้ อืมอันนี้เจ้าของบ้านรอคุยเอาแล้วกันนะพี่นะ เอา
หนูคืนตังค์ให้แล้วนะ แต่หนู
คืนตังค์แล้วยังไงพี่มันใช่ไหมเนี่ย
ก็ขอโทษด้วยแล้วหนูขอกระเป๋าสะพายคืนอยู่ข้างใน
โอ้ยไม่หรอกไปโรงพักเลย
อันนี้ผู้เสียหายนี่
หนูคืนแล้วอ่ะ
เข้ามาในบ้านน้องเขา
คืนให้หมด
ไปโรงพักเลยไม่ได้หรอกพี่ เข้าไปรื้อเละเทะโอ้โห
ใช่ที่ไหนก็เข้าไปบ้านแล้วบอกนี่ดูดิ
เข้าไปในขโมยรื้อของขโมยของเขาขนาดนั้นบอกไม่ได้ตั้งใจไม่ใช่หรอกพี่
นี่นี่ถ้า นี่ถ้าถ้าผมไม่ลูกน้องไม่อยู่ด้วยกันก็ไม่เห็นหรอกว่าพี่เข้าไปอยู่ในบ้านเฉยเดินออกมาจากบ้านคนที่ไม่รู้จักนะไม่ใช่เรื่องเงา มีการมาบอกอย่าสอนตัวเองกระเป๋าตัวเองอยู่ในบ้านของคนอื่นเลย ไม่ใช่เรื่องอ่ะวิเอาไงก็ว่าว่ามาเลย
หนูเพิ่งบอกไม่ได้ตั้งใจ
อืม เข้าไปคุยของในบ้านกระจุยเลยครับ
คืนให้แล้ว
แจ้ง
แจ้งตำรวจ
ไม่มีหรอกไม่ได้ตั้งใจ
กระเป๋ายังกระเป๋ากระเป๋ายังอยู่ในห้องอยู่เลยอ่ะ
ขอได้ไหม หนูขอกระเป๋าคืนนะหนูขออย่างเดียว
พี่จะขอได้ไงพี่เข้าบ้านพี่ยังไม่ขอเลย
กระเป๋าสะพาย
บ้านคนอื่นเข้าไปได้ไงอ่ะ ไม่ได้หรอกวิก็โทรแจ้งตำรวจเลยให้ตำรวจมา ลงไอ้ลงไอ้ นั่นไป ไม่ได้หรอกพี่ถ้าขออย่างนี้แต่พี่มารอบหน้าทำไงอ่ะคนไม่อยู่บ้านทำไงอ่ะ
พี่เข้าไปพี่ไม่เห็นหรอกกล้องวงจรทั่วโลกอยู่นั่นน่ะ
ทำอะไรเสร็จล้างมือด้วยจ้ะ
ยา
นะ
ยาอะไรพี่
ไม่ดูมันยาเลย เข้ามากินโค้กสุดยอดอ่ะ
โค้งดูดิโค้งที่ไหน นี่ดูดบุหรี่
โอ้ดิโค้กเลยดิ
ต้องล้างดีๆนะพี่
มียาปะเนี่ย
ตาฉีดด้วยแอลกอฮอล์
อืม
ที่มันใส่เนี่ย
ไฟไม่ลอย
ใช่
ตอนที่เอามันเอาใส่ในเนี่ยฉีดด้วย
พี่เราขยะเข้ามาให้กูด้วย
อืม
ใช่เรื่องไหมเนี่ย
ตาแล้วบุหรี่มาตกก็เคยกู
พี่อะไรวะเนี่ย
บุหรี่มันเปล่าวะ
บุหรี่ผมเนี่ย
อ๋อ
จริงๆเลยโอ้โหแม่งรื้อ เย็ดเจ้
โอ้ยเฮีย
อ่าถ่าย ดูรื้อดิโอ้โหเหี้ย
ไม่รู้
เปิดไฟตาเปิดไฟนะให้พี่หน่อยเปิดไฟพี่หน่อย
ไม่รู้กระจุยหมดเลย
หรือว่า
หรือ
ต้องกลัว